สวัสดีครับ กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วครับผมกับอ้วนกินแหลก in Korea ครับวันนี้เราทำน้ำยำดีกว่าครับ ส่วนเราจะยำอะไรนั้นก็เอาไว้แต่ทำน้ำยำให้ได้ก่อน ครับอันนี้เราก็ไปต้มเอามะขามเปียกไปต้มมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลเคี่ยวครับอันนี้มะขามมะขามเราอันนี้มะขาม ไปต้มมาแล้วครับ มีพริกสด อ่า อันนี้ก็เป็น น้ำปลาร้าครับนี่ อันนี้ มะนาว แล้วก็ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแห้งครับมา อร่อยหรือเปล่าก็ชิมเอาครับตามรสชาติที่เราชอบครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมะขามเปียกแล้วครับ ใส่ลงไปก่อนครับโอ้ยคนซะหน่อย กะเอาละครับผม ทำเองครับง่ายๆ นี่ ประมาณครับประมาณ โอเค เอาหมดนี้เลยครับเผื่อไว้เยอะๆ อืม ใส่ลงไปครับโอ้ยกลิ่นหอมมากครับ โอเค โอเค น้ำมะขามเปียกได้แล้วครับต่อไปก็เป็น อืมเปรี้ยว ปลาครับ น้ำปลาปลาครับ โอ้ ครับ อืม คนไม่เข้านะครับ สักหน่อยสักหน่อย เพิ่มความแซ่บโอเค คนละครับ คนมันเข้ากันนะ ทำไปชิมไปครับ รสชาติ โอเค ขาดเหลืออะไรเราค่อยว่าอีกทีครับ ก็มาเป็น น้ำตาลครับ สักนิดเดียวครับไม่ต้องเยอะ โอเค คนครับ สีข้นครับมันจะคากๆเลยครับ ชิมซะหน่อย บ้า อ่าเสร็จแล้วเราก็ ปลาครับ น้ำปลาครับ สักนิดหน่อย เค็มตัดสักนิดนึง โอเค โอ้ ชิมดูครับ แจ๋ว ต่อไปก็เป็นพริกแห้งครับ พริกแห้งนี่เอาตามชอบเลยครับ จัดไป ใครชอบกินเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ไอ้ โอเค ไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่ ก้นกระปุกละ นี่ครับ ว้าวยำเข้าไปครับ ประมาณนี้ครับ ไปก็ พริกสดครับ อันนี้ปั่นมาแล้วนะครับ ใส่มาเลย สูตร สูตรกะเอง สูตรกะเองครับผม นี่ครับ สีสันมาครับ นี่ครับ ชิมสักนิด จะออกข้นๆเหนียวๆนะครับ โอ้เผ็ด <coughs> ขั้นตอนสุดท้ายครับ อีกสักนิดเนาะ ขอหวานหน่อย โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ มะนาวครับ อืม นี่ครับ โอเคครับ นี่ แล้วได้น้ำยำแล้วครับอ่า แค่นี้เราก็ได้น้ำยำแล้วครับเอาไว้เราจะยำอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปต่อไปนะครับ นี่ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม